พนะคะ อ่ามะนาวต้นนั้นสวัสดีจ้าจากแม่น้องนะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่อ่า ปัจแจให้น้องมะนาวต้นนั้นก่อนนะจ๊ะ Thank you so much. Thank you for watching my channel นะคะ Thank you everyone นะคะ Thank you for watching my channel and love no uh, forget click love and like to me together นะคะ and love you around the world นะคะ อ่า today I little bit นะคะ หลานมาขัดขาเอานั่นไง เพราะว่าอ่ายายกับตาที่บ้านนี้ก็เอ่อให้แกอยู่กันสองคนนะคะ เพราะว่าลูกหลานก็จะเล่นห่างๆหน่อยกลัวล้ม สวัสดีจ้า น้องออฟ สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์ สวัสดีจ้า ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุก ๆกำลังใจนะคะ วันนี้พี่พิมพ์ทำงานทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็แก้หลอดไฟเอ่ยแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ ซื้อโซลาร์เซลล์มาสองอันติดกับใน How are you? I thank you thank you very much มะนาวต้นนั้นนะคะ Thank you so much for uh, speaking and hello อะไร uh, my friend นะคะ Thank you thank you very much ค่ะ I am uh, no good ค่ะ but I have little bit uh, very uh, hot นะคะ very hot and uh, but I want uh, to eat and paracetamol and get out them uh, bed. I go to bed and uh, very fast นะคะ Today I cannot go at an uh, other point นะคะ Thank you. I sorry อะไรนะคะ ต้องขอโทษขออภัย ไม่เป็นไรจ้ะคุณมะนาวไม่ต้องลบไม่ต้องลบนะคะ เขียนผิดไม่เป็นไร หรือว่าข้อความซ้ำไม่เป็นไรค่ะ อ๋อเขาถามว่าอยู่ไหน I live in Thailand in อ่างทองค่ะนะคะ พี่พิมพ์กลับมาเมืองไทยแล้วก็อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ I go to in อ่างทองค่ะ My home at here in อ่างทองนะคะ ก็อากาศร้อนมากค่ะ ร้อน very hot very hot in Thailand นะคะ Thank you so much uh, around the world นะคะ Thank you for my friend นะคะ I sorry when I uh, no uh, looking นะคะ I thank you so much allow uh, and every voice นะคะ Thank you thank you so much นะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่าคอเจ็บแล้วก็ตัวครั่นเนื้อครั่นตัว <coughs> คอจะไอแห้งๆค่ะ รู้สึกไอแห้งๆ แล้วก็อาจจะเป็นที่แพ้แอร์ด้วย เมื่อคืนนี้ก็เปิดแอร์ประมาณ ยี่สิบหก ค่ะ เพราะว่าร้อน แล้วไปนอนที่โรงแรมนะคะ One day in Bangkok I ก็ no good and why and uh, air condition no good very high นะคะ and here yes in Your home นะคะ in my home นะคะ Thank you so much. Thank you around the world นะคะ สวัสดีจ้าคุณวราวีนะคะไว้เมีย Thank you so much สวัสดีจ้าน้องอ่า เอฟ ซี เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่พิมพ์นะคะ วันนี้พี่พิมพ์ไม่ค่อยดีเลยค่ะ อาการรู้สึกว่าปวดต้นคอแล้วก็หัวไหล่แขนยกไม่ค่อยขึ้นเลยค่ะ มันปวดเมื่อยไปหมดเนาะพี่พิมพ์ก็เลยว่าจะกินยาอย่างเร็วเลยสองเม็ดแล้วก็นอนอ่าเพราะว่านอนไม่หลับมาสามคืนแล้วค่ะนะคะ I go to in Thailand, I cannot sleeping and uh, in the night นะคะ and uh, one two uh, one two at พี เอ็ม I uh, wake up นะคะ พี่พิมพ์มาบ้านแล้วเหรอคะยินดีด้วยค่ะ มาแล้วจ้าน้องแม่น้องนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ วรวีดีจ้าจากปาเกดานะคะ หมื่นล้านล้านดีจ้านะคะ จากแม่น้องค่ะ ขอบคุณ thank you so much นะคะ ก็อ่า sometime I looking at my voice in uh, around the world together นะคะ พี่พิมพ์ก็ไปดูเพื่อนๆที่อยู่ทางยุโรปด้วย เมืองไทยด้วยนะคะ บางครั้งเพราะเวลานั่งรถไปซื้อของเงี้ย แล้วก็เลยวันนี้กลับมาไม่ไหวจริงๆอ่ะนอนนอนคุดคู้เลย ลูกก็เลยเรียกหลานๆออกไปให้แม่นอนให้ย่าหลับค่ะ เพิ่งเปิดเสียงดูภาพค่ะ อ๋อ จ้า เดี๋ยวพี่พิมพ์มีเสียงไหมอ่ะแม่น้อง มีเสียงเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์เปิดดูซิพี่พิมพ์เปิดเสียงหรือเปล่าอ๋อเปิดอยู่เปิดอยู่ Thank you so much. Thank you around the world นะคะอ่า Thank you for watching my channel นะคะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็จะไปอ่ากินยาแล้วก็นอนพักแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ตามเพื่อนนี่พี่พิมพ์เมื่อคืนนี้ก็ตื่นมา สวัสดีจ้าน้องมาซีศรีสยาม สวัสดีค่ะ ชัดเจนค่ะ โอเคนะ ก็เมื่อกี้นี้พี่พิมพ์จะ